ไรนี่เคยได้ยินหรือเปล่ามาฮะมาครับสิบมาก่อนครับ Initial D ครับถุงมือช่องแรกมาไหมถุงมือไม่มานะถุงมือยังไม่มานะครับน่าเสียดายยังไม่ถึงพันเท่าไหร่นะครับ K มาก่อนครับสวยงามแบบนี้เปลี่ยนเป็นอะไร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทรัมป์ในรายการมหาวิธีตีแตกอีกเช่นเคยวันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กับเกมที่เป็นตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับเกมแข่งรถที่ร้อนแรงมากๆนะครับ Initial D นะครับหรือในเกม พี จี เรียกว่า Speed Winner นั่นเองนะครับหรือว่าผู้ชนะแห่งความเร็วนะครับเขาบอกว่าแตกหนักแตกจริงมากอยากรู้เข้าไปดูตัวเกมกันเลยเอาละครับวันนี้อยู่กับทรัมป์ที่ตีแตกทุนน้อยหนึ่งร้อยนะครับจะเล่นให้ดูในไม้สามครับอาทุนน้อยร้อยเดียวแบบนี้ดูซิว่าจะทำให้ได้ขนาดไหน K มาก่อนครับสวยงามครับมีโอกาสลุ้นเข้า scatter ครับแต่ไม่ได้ครับมีแค่โอกาสแต่ไม่ได้โอกาสนั้นนั่นเองนะครับผมคุณไม่ได้ไปต่อครับผมเอาละครับเรียบร้อยครับไปต่อไหมมีไหม K ไม่มา J ไม่มีนะครับผมไม่มีที่อะไรมาให้ตามที่คาดหวังเลยครับ K มาแบบนี้นะครับไหลไปต่อครับไหลไปต่อลงมาครับคูณไปถึงห้าครับผมดอกนี้สวยงามอยู่นะครับเล่นในไม้สามได้มาสิบแปดใช้ได้ครับสวยงามไปกันต่อครับไปกันต่อมีไหมมีแค่คูณสองให้แต่ไม่มีตัวจ่ายครับยังแย่มากๆเลยนะครับผมไม่เป็นไรฮะยังต้องลุ้นครับทุกคนเงินคือการลงทุนครับการลงทุนมีความเสี่ยงการร่วมเตียงมีความสุขแต่ความไวเป็นของเรื่องของปีศาจเท่านั้นครับผมเรื่องของปีศาจแบบนี้และทรัมป์คือปีศาจคนนะครับเอาหัวจ่ายมาก่อนครับความเร็วระดับหัวจ่ายคูณสิบเข้าไปได้การันตีคูณสามแน่นอนดอกนี้คูณสามมาแล้วครับผมแล้วนิ่งไปแล้วครับตอนนี้คูณได้มาถึงสี่สิบเอ็ดนะครับผมกำไรล้วนๆเพิ่มไม้เป็นไม้ห้าแล้วไปลุยกันต่อครับขับรถไปถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง J มาแบบนี้ครับอยู่เหนือความไวแสงของเราครับโอ้โหประแจไม่มาช่องสองนะครับมาทำไมวะ scatter นะถ้าเปลี่ยนเป็นประแจนี้ได้เยอะมากๆเลยครับคูณห้าโอ้โหไม่ได้นะคูณห้าไม่ได้นะ K มาไหมเออ K มาครับแต่เกือบได้เกือบทุกช่องนะครับขาดไปสองช่องเท่านั้นครับคูณสองไปครับดอกนี้ได้มาสิบหกโอเคสวยงามครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับประแจมาแบบนี้ฮะอยากได้คูณเหลือเกินมีตัวคูณลงมาไหมตัวคูณไม่ลงมาครับ A มาก่อนพร้อมกับประแจเอาคูณสามมาแล้วครับสวยงามดอกนี้สวยงามแล้วบอกเลยจังหวะนี้ไหลแล้วจับตาดีไหลแล้วไหลแล้วนะครับโอ้ไม่ไหลขนาดนั้นครับได้แค่คูณสามเท่านั้นนะเออแต่ก็ถือว่าได้เยอะครับก้อนใหญ่ก้อนโตเหมือนกันครับดอกนี้นะฮะเงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยยี่สิบมาแล้วครับผมอ้าวอย่าเสียเวลาไปกันต่อเลยนะครับเพราะเราคือนักซิ่งสายฟ้านะครับผม Initial D ของเราไปฮะมีไหมประแจมาอีกแล้วครับประแจแม่งชอบมานะครับรถกูจะได้ซ่อมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเป็นลางบอกเหตุนะครับผมหาเงินซ่อมรถกันทุกคนไม่เป็นไรครับต่อให้รถเสียโอ้โหคูณต้องหกนะครับไม่ได้เลยนะครับรถแข่งรถเร็วไม่ได้เลยนะเอาล้อมาก่อนครับเปลี่ยนล้อไปก่อนครับมาเปลี่ยนเป็นประแจมาอีกแล้วครับผมมีเกณฑ์ซ่อมรถแน่นอนครับตัวจ่ายมาประแจมาก่อนครับตัวจ่ายช่องสามหัวจ่ายช่องสามหัวจ่ายช่องสามไม่มานะโอ้โหได้มาสิบห้าเท่านั้นไม่เป็นไรครับเพิ่มเป็นไม้สิบไปเลยครับตอนนี้จังหวะนี้ต้องเล่นเพิ่มเป็นไม้สิบแล้วครับผมมาคูณสี่แบบนี้ครับประแจคูณสี่ไปแล้วเรียบร้อยการตีคูณสี่มาครับมาพร้อมกับ K กับสิบต่อนะครับผมการตีคูณสิบคูณสี่ไม่ใช่คูณสิบสิเออดูผิดนะครับผมคูณสี่แบบนี้ครับได้มาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับโอเคโอเคกำลังดีครับไหลๆไปโอ้โหรถซิ่งไม่มาครับอยากเข้า free spin แบบไม่ต้องซื้อเหลือเกินนะครับผมมาสิบมาก่อนแบบนี้สวยงาม J มาไหม J ไม่มาแต่รถซิ่งมาครับผมรถซิ่งมาคูณสองการันตีแน่นอนคูณสองการันตีแน่นอนแต่อยากได้มากกว่าคูณสองมีไหม J มาก่อนอ้าวตอนนี้คูณห้าแล้วทุกคนจังหวะนี้ไม่แตกจังหวะนี้จะแตกจังหวะไหนคูณห้าไปแบบนี้ครับผมคูณห้าไปแบบนี้บอกได้เลยรู้เรื่องกับเบื้องแตกแน่นอนครับผมมันธรรมดาที่ไหนล่ะครับรถแข่งความไวขนาดนี้ครับเงินรางวัลเมกาถึงสี่ ร้อยหกสิบ รับมาแล้วนะครับผมรับมาแล้วแบบนี้ไปลุ้นกันไปลุยกันนะครับว่าจะได้อีกไหมแต่ความไวเป็นเรื่องของปีศาจอยู่แล้วครับความฉลาดเป็นเรื่องของซามูไรนี่เคยได้ยินหรือเปล่ามาฮะมาครับสิบมาก่อนครับ Initial D ครับถุงมือช่องแรกมาไหมถุงมือไม่มานะถุงมือยังไม่มานะครับน่าเสียดายยังไม่ถึงพันเท่าไหร่นะครับ K มาก่อนครับสวยงามแบบนี้เปลี่ยนเป็นไงสิบลงไหมสิบมาจริงด้วยครับเต็มแถวเต็มแนวครับอยากได้ตัวคูณตอนนี้ต้องการแค่ตัวคูณนั้นโอเคตัวคูณคูณสองมาแล้วนะครับ J ตามมาต่อครับผมสวยงามมีโอกาสลุ้น scatter ครับอีกเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นตัวเดียวเอออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น scatter มาแล้วครับผมในไม้สิบนะ scatter มาแล้วนะครับเข้าฟรีในฟรีไปนะฮะลุ้นกันมาครับตอนนี้กำไรมาถึงแปดร้อยกว่าเลยครับลุ้นกันแบบนี้ครับแปดการหมุนฟรีครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปกันเลยนะครับผมแปดการหมุนฟรีทุนอีกประมาณแปดร้อยนะครับผมกำไรมาแปดร้อยนะครับเรียบร้อยแน่นอนครับชนะแน่นอนมีโอกาสฟรีในฟรีอีกแล้วนะครับฟรีในฟรีลงมาฟรีในฟรีลงมาอีกแล้วครับฟรีในฟรีลงมาครับไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาบอกเลยนะครับไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดาคูณสี่เข้าไปครับนี่เรียบร้อยคูณสี่เข้าไปครับเหลือได้หมุนเพิ่มอีกหมุนเพิ่มอีกสิบสี่หมุนจากแปดหมุนเป็นสิบสี่หมุนมาตอนนี้เหลือสิบสามแล้วไม่ได้ครับสิบสองมาไหมสิบสองโอ้คูณห้าได้มาเป็นคูณเก้าทดไว้ในใจครับแต่ไม่มีตัวจ่ายกันเองครับสิบเอ็ดหมุนได้ไหมไม่มีตัวจ่ายแล้วสิบหมุนล่ะมีตัวจ่ายไหมตัวจ่ายเป็น A ครับการันตีคูณสองอีกแล้วครับผมสิบหกหมุนมาลงมาครับสิบหมุนนี่ไม่ใช่สิบหกหมุนนะครับผมลงมา K มาไหมไม่มาครับกลายเป็นคูณสิบเอ็ดแบบนี้ครับดอกนี้แพงๆเหมือนกันครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับผมเหลือเก้าหมุนลงมาเป็นอะไรลงมาไม่มีครับแต่มีโอกาสลุ้น scatter แต่ก็ไม่ได้ครับมีแค่โอกาสแต่ไม่ได้โอกาสนั้นนะฮะสิบมาแล้วนะครับ K มาไหมช่องแรกไม่มาแต่เป็น A ก่อนลุ้น K ช่องแรก K ช่องแรก K ช่องแรกไม่มานะครับโอ้โหน่าเสียดายครับผมได้ประแจมานะครับผมประแจมาแบบนี้ฮะสวยงามครับรถซิ่งไหมรถซิ่งไม่มาครับรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงไม่มานะฮะไม่มาครับเหลือหกหมุนนะครับผมหกหมุนลงมาเปลี่ยนเป็นอะไรครับได้คูณมาถึงสิบสี่โอ้โหแต่ไม่มีตัวจ่ายครับจะบ้าตายเอา J มาก่อนสิบได้แน่นอนครับสิบการันตีมาได้แบบนี้ครับสวยงามครับผมคูณไปถึงสิบสี่แบบนี้ครับคูณแน่ๆแหละสิบสี่นะครับเอาไม่ได้คูณไว้เพราะไม่มีตัวคูณลืมไปเอ้าคูณสิบมาแน่นอนดอกนี้ครับขอจ่ายแพงๆหน่อยคูณสิบมาให้เห็นกระตาแล้วครับจนมาเจอกับตานะครับผมจนพาใจมาเจ็บไปแล้วครับสิบเต็มระบบแบบนี้ครับรถซิ่งมาช่องแรกมาแล้วรถซิ่งมาช่องแรกไม่ได้คูณไปถึงยี่สิบสี่แบบนี้ครับโอ้โหชนะความเร็วแบบใสๆเข้าไปครับใสๆวัยรุ่นชอบนั่นเองนะฮะดอกนี้ไม่แพงจะเรียกว่าอะไรครับเงินรางวัลซุปเปอร์เมกาอีกหกร้อยมาแล้วนะครับผมโอ้โหมากันเยอะแยะครับหลังจากการเข้า free spin ติดๆกันแบบนี้ครับสิบมาครับกับ K นะฮะคูณไปถึงยี่สิบสี่ลุ้นตัวคูณมาก่อนถ้ามีตัวคูณถึงจะคูณให้นะผมนี่ไม่คูณให้เท่าไหร่นะครับได้มาเก้าสิบหกเท่านั้นเหลือสองหมุนละสองหมุนเป็นอะไรสองหมุนเป็น J มาฮะ Q ช่องสองมาได้โปรด Q ช่องสองไม่มาครับ A มาก่อนครับแต่ไม่ได้ Q ช่องสองแล้วถ้าแบบนี้นะครับเพราะว่ามันตันแล้วนะครับผมเหลือหนึ่งหมุนทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยหนึ่งหมุนแล้วนะหนึ่งหมุนได้ไหมไม่มีฮะหมุนสุดท้ายโอ้โหได้คูณอย่างเดียวครับไม่ได้เฮียอะไรเลยนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักซิ่งสายฟ้า Initial D เงินรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม รับรางวัลไปเลยต้องขอสรุปเลยนะครับวันนี้ผมทำมาพี่ตีแตกทุนน้อยหนึ่งร้อยนะครับเอาทุนมาร้อยเดียวนะครับเล่นไปถึง สองพัน กว่าเลยนะฮะวันหน้าใครอยากทำมาเล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์ก็เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง see you again tomorrow.